เงี้ยว แวะไปทักทายป๊อปเปอร์มาแวบหนึ่ง วันหยุดกลับมาบ้านค่ะ ก็คือเห็นป๊อปเปอร์ไลฟ์อยู่ก็เลย เอ๊ะ เราจะไลฟ์ตอนนี้ดีไหม แต่ก็ เราว่า มันก็ดี <laughs> แต่น้องจะมาดูไม่ได้ไง <laughs> ปกติ สวัสดีครับ เพิ่งตื่นครับ เพิ่งตื่นแบบเพิ่งตื่นครับ อ้าว เธอยังไม่ไลฟ์เหรอ ป๊อปเปอร์ เธอไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวรอนะคะว่า แอปพลิเคชันทำไลฟ์พร้อมกันได้เมื่อไหร่ก็น่าจะสนุกสนานกว่านี้ สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดเชยเลย นอนเกือบทิ้ง เอาผ้ากลับมาซัก เอาของกลับมาเก็บ ตอนแรกก็ว่าจะให้น้องๆซ้อม theater เพิ่มอีกวัน แต่ว่า ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าไง จะเริ่มอาทิตย์หน้าแทน ก็เลยวีคนี้ก็เลย วันนี้ได้ว่าง ตอนแรกเหมือนจะมีงานแหละ แล้วมันก็หายไป เพราะตอนแรกตารางเดือนนี้เต็มแล้ว เสียงอู้อี้หน่อยนะฮะ เพิ่งตื่นจริงๆฮะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย ชอบ Music Box กันใช่ไหม ขอบคุณค่ะ เธอรู้สึกว่าหลังทำผมมันนะ หัวเชอฟูง่ายขึ้นหลังตื่นนอน มันจะเป็นสิงโตมากๆ อย่างที่เห็น แล้วก็มันเป็นจริงๆแหละทุกคน คือเรื่องสิวหนูเนี่ย นี่ก็หายไปเยอะแล้วแหละ คือ ก่อนหน้านี้วีคที่ผ่านมาค่ะ ได้ขนมนมเนยจากน้องๆมากินใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นพานาคอตต้าบ้าง ของคุณไข่บ้าง ตั้งแต่วาเลนไทน์ได้ช็อกโกแลตมากินเนี่ย แล้วก็ ตัวเองก็มีไปกินขนมปังนิดนึง เพราะว่า ขนมปังอะไรสักอย่างแบบ น้อยหนึ่งอะ แล้วก็เป็นกินขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มมั้ง มีเผลอกินไข่บ้าง มีเผลอกินแป้งบ้าง แต่ว่ามันเล็กๆน้อยๆเป็นขนมไม่ได้เป็นมื้อใหญ่อะไรเงี้ย หรือบางทีกินไข่หวานบนหน้าอาหารแบบข้าวหน้าปลา ดิบรวม อะไรเงี้ย ก็เผลอสั่งมาแล้วก็แบบอ่ะมันมีไข่ก็เลยกินไป ปรากฏค่ะ สิวขึ้นจริงๆทุกคน เนี่ย อันเนี้ยขึ้นเพราะว่าวันก่อนหน้ากิน ปอเปี๊ยะไข่แดง ตรงนี้ก็เลยขึ้นมา แต่ตอนนี้หายลงไปแล้วล่ะ ส่วนอันเนี้ยไม่แน่ใจขึ้นตอนไหน แต่ช่วงที่แบบกินอะไรพวกนั้นเข้าไปมันจะรู้สึกว่าแบบ ที่ไรผมโคนผมตรงเนี้ยก็จะมาแหละ ซึ่งไม่ขึ้นส่วนอื่นเท่าไหร่ ก็ จำไว้ว่าถ้าจะกินจะมีสิวขึ้น1เม็ดอะไรเงี้ย <laughs> แต่ตอนเนี้ยก็คือลดหมดแล้ว หนูก็รักษาได้ถึงขึ้นมาก็รักษาได้ค่ะ ใช่ เมื่อวานมี Hollywood Game Night สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากๆ รอดูอาทิตย์หน้าสัปดาห์ถัดไปด้วยนะคะ แล้วก็ firm ขึ้น ตอนนี้กลับมาเล่นพิลาทิสแล้วค่ะ ก็เป็น กิจกรรมที่ ไม่เหนื่อยมากแต่เมื่อยมาก ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร มันโดนกล้ามเนื้อมัดเล็กๆอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ของเชอกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อสะบักหลังอะยังไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่ ทำให้บางทีแบบยืนไม่ได้สง่าขนาดนั้นอะไรเงี้ย วิธีรักษาสิวเหรอคะ ของเชอก็คือ ถ้ามันไม่ไปสิวอักเสบอะ มันเป็นแค่แบบ ถ้ามันมีหัวขึ้นมา เชอก็จะกด ด้วยแบบ นิ้วเชอเองนี่แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ควรนะทุกคน ควรต้องใช้ ที่เจาะ แล้วก็กดออกมา แต่ว่า ก็ไม่ค่อยก็เอานิ้วกดๆเอา แล้วก็ใช้ยาแต้มสิวฮะ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงไหนมันเยอะจริงๆอ่ะก็ มาร์กหน้าด้วย LED LED ก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ อาทิตย์ 2-3 ครั้ง ครั้ง 2 ครั้งต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย นี่เป็นรอยแดงเฉยๆค่ะทุกคน เป็นแผลนะ เป็นแผลเป็นบ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเชอก็ใช้ยาลดรอยแผลเป็น ซึ่งก็เนียนไปเกือบหมดเลย เชอเป็นคนสิวเยอะมากนะคะ แต่ยาลดรอยแผลเป็นที่ใช้ก็ ค่อนข้างดีเลยล่ะ จริงๆก็ไม่อยากกดหรอกบางที แต่ว่าบางทีมันเจ็บ <laughs> แบบเราแบบหวีผมแล้วมันก็ไปโดนแล้วโอ้โหเจ็บอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ อันไหนที่ทนได้หนูมักจะทนนะ แต่ว่าอันไหนมันเจ็บขึ้นมาปวดอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็จะเผลอไป กดมันออกมา ใช่ เป็นผิวผด ขอบคุณค่ะ เล่นแต่พิลาทิสยังไม่ได้เริ่มเล่นโยคะเลยทีเดียวค่ะ หนูรู้สึกว่าใช้อุปกรณ์ค่อนข้าง คือ weight training แหละจริงๆมันคือทั้งสองอย่าง แต่ว่าพอพิลาทิสมันมีตัวอุปกรณ์ในการยืดแบบหนึ่งอะไรเงี้ย มันไม่ต้องใช้ balance เราเท่าโยคะหรอ โยคะก็ใช้นะ ใช้หมดเลยนะ ทุกอันน่ะ แค่คนละแบบกันเฉยๆ แบบแค่ถูกเรียกคนละแบบ อันนี้จะใช้อุปกรณ์ช่วยเยอะกว่าอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ ดีใจที่ชอบ Music Box นะคะ วันนี้ก็พักผ่อนเดี๋ยวก็ ตารางงานเริ่ม เข็มเอ็ดอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าเดือนนี้ก็คือมีคืนคิวมาบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยมีวันพัก ก็เดี๋ยวจะเก็บของทำบัญชีนะฮะ ทำงานนิดหน่อย เตรียมตัวสำหรับการทำงานวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรเงี้ย ก็มีงานอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยหลายๆอย่าง ก็จะพยายามต่อไปนะในทุกๆเรื่อง มีอะไรอีกช่วงนี้ ฝากติดตามผลงานที่แชร์ๆไปที่ได้เล่นไปแล้วกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีย้อนหลังทุกอย่างส่วนใหญ่ก็คือมีย้อนหลังให้ดูหมดแล้ว ก็ใครคิดถึงใครเธอหายไปเนี่ยก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ เพราะไม่ค่อยมีรูปจะลงเท่าไหร่ ถ้าอัปเดตก็มักจะมาไลฟ์แบบนี้เอา เล่นโปเกมอนเมื่อวาน ใช่ เมื่อวานเล่นโปเกมอน เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์พิเศษใช่ไหม สนุก ได้นี่มาด้วย ได้ตัวโพนีท่าแบบ shiny เป็นน้องสีฟ้าแทน น่ารักมากเลย ชอบ ใครไปทำงานจู้ๆนะคะ แต่วันนี้วันอาทิตย์นะ เย้ เชเตอร์อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ตาหนูแดงเหรอเพิ่งตื่นเหรอ อะไรนะ เดี๋ยวก็ลงไปแหละมีข้าวเตรียมมาอยู่แหละเพราะว่า เธอสั่งเป็นเดือนอะ ที่เซ็ตมาก็เป็นการลดความอยากกินไปเยอะแล้วก็ไม่ต้องคิดมากไปเยอะมากๆเหมือนกัน ซึ่งดีค่ะ ตอนนี้หนูก็ดูเรื่อง สิ่งที่ตั้งใจจะทำก็คือตอนนี้คือเรื่องการบริหารการเงินใช่ไหมคือดูเรื่องลงทุนมากขึ้น เข้าดูตลาดอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือศึกษายังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็หนูโชคดีก็เขาเรียกว่ามี โบรกเกอร์เหรอ เป็นเพื่อนคุณแม่ที่เขาทำงานด้านการเงินอยู่แล้วช่วยดูแลให้อะไรเงี้ย บริษัทนะ ก็ ศึกษาเองดูเองด้วยแล้วก็ แบ่งๆเก็บ แล้วก็ทำงาน ตลกมากเลยวันนั้น มีประชุมรวมใช่ไหมประชุมกัปตัน แล้วก็ ทาง ทีมงานก็ ถามมาว่าเชอ ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ไหวไหม ก็คือเหมือนเขากังวลว่าตารางงานจะเยอะขึ้นอะไรหรืออย่างเงี้ย เขาก็เลยเชอจะไหวไหมอะไรเงี้ยทำงานขนาดนี้ หนูแบบ ทำไมพี่ถามหนูอะ ตอนที่หนู2ปีปี2ปีที่ผ่านมาหนูก็เอาอะไรก็ได้มาค่ะหนูผ่านมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงส่งมาได้เลยถ้าไม่ได้ไหวเดี๋ยวบอกเองอะไรเงี้ย รู้สึกช่วงก่อนหน้านี้ที่เรียนไปด้วยหนักกว่านี้เยอะมากๆอันนี้คือทำงานแบบโฟกัสแค่อย่างเดียว แต่ว่าก็กำลังก็บอกเขาไปตรงๆเหมือนกันว่าจะเรียนต่อแต่ช่วงปลายปีคาดว่านะตอนนี้กำลังคุยๆอยู่ ก็แค่อยากหาอะไรเรียนไม่มีอะไรมาก จริงๆก็อยากเรียนไปเรียนอย่างอื่นแต่ว่า เราก็ให้กับงานเป็นหลักอะเนาะ ตอนนี้เพราะว่างานเป็นหลักมากกว่า แต่ว่าพี่อ้อมก็บอกพี่เขาว่าหนูก็จะจิ้มวันลา2วันไว้ต่อเดือน <laughs> ที่จะไปหาหมอ ไปแบบดูแลตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลาว่าตอนนั้นจิ้มล่วงหน้าไป2เดือนแล้วค่ะ และกำลังคุยกับที่บ้านว่า เอ๊ะปลายปีเราจะไปเที่ยวไหมที่บ้านครับ แต่ก็ต้องรอดูตารางเชี่ยวชาญตารางคุณพ่อแม่อีกนะ ก็ต้องบอกว่าทีมงานมีจำนวนคนมากขึ้น แบ่งงานเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นอะไรเงี้ย จากอยู่ตั้งแต่สมัยที่ โตมากับตั้งแต่ที่มันไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่ไม่มีสำนักงานไม่มีพื้นที่อะไรเงี้ย มีกันอยู่ไม่กี่คนอะไรเงี้ย ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงมาเยอะค่ะ ก็ค่อยๆดีขึ้นแหละ แต่อาจจะใช้เวลาหน่อย ก็ theater ตอนนี้ก็ ค่อนข้างน่าพอใจนะ แต่ก็ยังมีแบบ ด้วยความมีเวลาซ้อมไง ถามว่าตอนนี้ขึ้นได้ยัง ก็ขึ้นได้แหละ สุดท้ายมันคือประสบการณ์น้องๆเองที่เขาต้องไป ใช้ energy ให้เป็นน่ะ แต่ตอนนี้ก็คือพอซ้อมบางทีก็ยังมีความเครียดอยู่บ้างอะไรเงี้ย รอดูกันนะคะ stage trainee สนุกสนาน แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่ สักขนาดนั้นหรอก เจอกัน Two Shot นะคะ เท่าที่เชอทราบคือเชอเห็นเหมือนจะมีตาราง Two Shot ขึ้นมาแล้วล่ะ ไม่รู้เขา ประกาศยังนะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็คือเราก็คุยงานแล้วก็วางตารางกันล่วงหน้าตลอดแหละ ก็คอย recheck คอย remark กันอยู่ ก็ถือเป็นคนทำงานเป็นทีมงานหนึ่งคนนะคะตอนเนี้ย เพราะว่าต้องดู stage ให้ด้วย BT อีกไม่นานนะทุกคน ต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆกัน ไงฝากติดตามกันนะคะ มีอะไรก็ รอติดตามกันได้ ผลงานอื่นๆก็ ทำเต็มที่ฮะ ปีนี้ไม่แน่ใจจะมีอะไรให้ดูบ้าง แต่ก็ รอชมกันละกัน <laughs> ช่วงนี้อะไรๆเริ่มค่อยๆกลับมา ทำงานกันปกติมากขึ้น แต่ก็ ไม่ค่อยไปไหนเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ค่อยไปไหน ก็ไปแค่ที่ทำงานกับที่ออกกำลังกาย ซึ่งค่อนข้างเป็นที่ private อยู่พอสมควรเนาะ ก็เลี่ยงการเจอคน ไปเยอะเหมือนกัน ฝากด้วยนะคะ เห็นอยู่ตลอดขอบคุณมากเลยที่ ทำนู่นทำนี่ให้กันตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆ ส่งของขวัญอะไรด้วย ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ก็ได้รับจานชามแล้ว <laughs> แบบหนูเพิ่งไลฟ์ไปเองมีการส่งจานชามมาให้อย่างรวดเร็วมาก ขอบคุณมากค่ะ ก็จะนำไปใช้นะคะ ชูช็อตเคยประกาศตารางชุดไปแล้วก็จะตามนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเริ่มเตรียมแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้เตรียมเลย <laughs> ต้องเริ่มเตรียมแล้วเอาไปเก็บที่หอเผื่อไว้ แล้วเมื่อไหร่ก็จะหยิบมาใช้เลย ฉันไม่ได้เจาะหูเพิ่ม ถ้าใครสังเกตใน Music Box ใช่ไหม เชอแค่เอาที่เกี่ยว มันเป็นที่เกี่ยวเฉยๆ มาใช้ค่ะ ซึ่ง ที่เกี่ยวรูปแบบเนี้ย มันหายเร็วมากเลย มันหายไปแล้วอันนั้นนะ <laughs> เหมือนด้วยความเชอเป็นคนทัดหูบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมืออาจจะไปโดน แล้วตอนนี้ก็คืออันตรธานหายไปแล้ว ฝาก go go together ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ผอมลงนิดนึง นิดนึงอะ หนูรู้สึกตัวเองขาเล็กลง จากเมื่อวานที่เห็นในกระจกดู ทำไมขาเล็กลงเนี่ย แต่ว่าก็น้ำหนักก็ไม่ได้ลงขนาดนั้น ก็พยายามเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายในส่วนที่ยังอ่อนแออยู่นะครับ เอาเสื้อวันเกิด ใช่ ปีนี้จะมีเสื้อวันเกิดมาแล้วนี่นะ เอาแบบไปแล้ว หวังว่าจะชอบกันนะคะ <laughs> คือมันเริ่มไอเดียเริ่มตันทุกคน เชยก็เลย แบบนั้นแหละ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาอัปเดต แล้วก็หลังๆ แน่ๆว่าเชอมีวัน เชอพยายามลาวันไว้2วันต่อเดือน ที่จะไปหาหมออะไรเงี้ย ที่เหลือก็ค่อนข้างตารางเต็ม แต่ก็จะพยายาม manage ตัวเองให้ดีค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ถามว่าลดการไม่ค่อยได้เล่นเกม วันนี้ว่าจะเล่นเกมแต่ไม่รู้จะเล่นหรือเปล่า แล้วก็ Play 4 สรุปที่เอามาได้ เอาไปเปิดบูเลให้น้องๆดูซะมากกว่า ไม่ได้เล่นเกมเองเลยนะจ๊ะ โอ้แต่ช่วงนี้ ช่วงเดือนหน้าๆน่าจะค่อนข้าง ถ้าตามตารางที่หนูจำได้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะ <laughs> ยังไม่ค่อยได้เจอกันนะคะทุกคน แต่ก็จะอัปเดตกันทางโซเชียลมีเดียแบบนี้แหละ ประมาณนั้น เจอกันค่ะ ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว ทุกคนอย่าลืมไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ก็พักผ่อนกัน ใครทำงานก็สู้ๆ พรุ่งนี้วันจันทร์ก็ Good luck โกโก้นะฮะ ทางนี้ก็โกโก้น่าจะยังเช้าเหมือนกัน หรือเปล่านะ ต้องรอเขานัดอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ก็จะเคลียร์บัญชีทำงานบ้านเก็บของ เตรียมของกลับไปหอทีหนึ่ง เย้ เจอกันค่ะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ วันนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอ แวะมาประมาณนี้ละกัน จะดีใจมากที่ได้เล่นเบสนะคะ ชอบมากๆเลย แต่ว่าคุณครูก็บอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะเล่นไปเรื่อยๆ นิ้วก็พองไปเรียบร้อย หนูก็เลยบอกครูว่าถ้าครูมีอะไรให้หนูเล่นก็ส่งมาให้เล่นละกัน หนูเป็นพวกถ้าไม่มี motivation หรือไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไร ภารกิจเหรอ task ต้องทำอะไรเงี้ยแบบ ฉันต้องเล่นเพื่อทำอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย หรือครูอยากให้เล่นอย่างนี้นะ เพื่อไปสอบตอนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะมี motivation ที่ต้องเล่น <laughs> ไวโอลินก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะฮะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ ชูๆ บ๊ายบาย See you again soon. เจอกันใหม่ค่ะ Happy Sunday. Good luck.